อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ดูที่นี่ หยิบหนังเอาก่อน หนังออก ติดเชื้อ หนัง มันดำดำ สุดท้ายแล้วลูกหนังติดมา นี่หนังถือติดนี่เลยตอนนี้ที่ โอเคนะครับ ขอบคุณอาจารย์เลย ดัง
ครับ
กราบสวยๆให้สวยที่สุดในโลก คุกเข่าก็ดีๆมันตอนนี้นะ อัญชลีวันทาพิวาทชลีวันทาพิวาทลีวันทาพิวาทพนมมือ พนมมือคุกเข่ากันเนี่ย เสร็จแล้วพนมมือก่อนครับ
ครับ
ก่อนครับ
ครับผม
ก่อนครับ
ครับผม
ตั้งใจเรียนนะครับเป็นเด็กดีนะครับเข้มแข็งนะครับ นะโมพุทธายะ สวัสดีคุณแม่ทุกคนสวัสดีทุกคน